ส่งโรงพยาบาลด่วน คุณหญิงแมงมุมเข้า ICU กลางดึก หลังมีอาการปวดรุนแรง ทุกคนต่างส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องเมื่อนายพลดอลล่าร์หรือพลตรีพัชระรัตตกุล สามีของคุณหญิงแมงมุม หรือหม่อมหลวงราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคล ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวผ่านทาง IG ส่วนตัว เผยภาพขณะที่ภรรยานอนอยู่บนเตียงรักษาตัวในโรงพยาบาล พาเข้าห้อง ICU ด่วน เนื่องจากมีอาการปวดรุนแรง โดยมีการระบุข้อความว่า Tonight at 4:30 a.m. in the morning, แมงมุม needs an emergency transfer to ICU for shortness of breath, massive pain and agitation. ผมเข็นลงมาเองเลย รอพยาบาลและคนเข็นคงไม่ไหว Speed response is very vital to survival of the patient. จัดไป ซิ่งจากชั้น 10 ลงมา ICU ชั้น 3 ใช้เวลาเพียง 3 นาที โชคดีหลังจากที่ให้ยาไปเขาก็สงบลง ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีเพื่อนในวงการบันเทิงตลอดจนแฟนๆ เข้ามาส่งกำลังใจให้กับคุณหญิงแมงมุม และนายพลดอลล่าร์เป็นจำนวนมาก สำหรับอาการป่วยของคุณหญิงแมงมุมก่อนหน้านี้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบ หรือสโตรก เนื่องจากออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ และเป็นโรค SLE หรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง ที่ต้องต่อสู้มายาวนานกว่า 20 ปี โดยเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา คุณหญิงแมงมุม ได้เข้าโรงพยาบาลทำการรักษาตา ยิงแสงเลเซอร์เข้าจอประสาทตา โดยเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา คุณหญิงแมงมุมได้เข้าโรงพยาบาลทำการรักษาตา ยิงเลเซอร์เข้าจอประสาทตาเพื่อรักษาอาการเลือดออกในจอประสาทตา และทางทีมงานของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหญิงแมงมุม หายไวๆด้วยนะคะ